ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลย MARU SHOP บริการเติม Roblox แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการจำหน่าย game pass อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits และ King Legacy บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ และไก่ตันก็ยังมีต้องที่ MARU SHOP สวัสดีครับหนูๆน้องๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Gladiator ซึ่งเกมนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องสร้างทหารแล้วก็อัปเกรดทหารเพื่อเอาไปบุกยึดในพื้นที่กลาง map ที่มีแต่ศัตรูนี่เลยทหารนายแรกของเราอื้อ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 เป็นไรปวดขี้เหรอซึ่งทุกครั้งที่ทหารของเราเนี่ยโจมตีกับไอ้เจ้าดัมบี้เนี่ยเราก็จะได้ตังค์ด้วยนะแต่มันนั้นมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่มันแพงกว่าชาวบ้านเขาคือมันต้องซื้อด้วยสองร้อยสี่สิบเก้า Robux ซึ่งมันแพงชิบหายเลยกูไม่แน่ใจว่าถ้ากูซื้อไปเนี่ยกูจะกลายเป็นขอทานอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะฮะแต่พอซื้อมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคกูเริ่มหวั่นใจละแต่ทันใดนั้นเองมันก็โผล่ขึ้นมาป้อง มาจากไหนเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตเงินของผมในตอนนี้คือมันโอเวอร์มากๆเลยจากที่เป็นหลักพันหลักร้อยตอนนี้กลายเป็นหลักล้านหลังจากนั้นผมก็มาซื้อที่ที่มันมีให้ซื้อนะครับแต่ผมว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่อย่างห้องหมอเนี่ยเอาไว้ทำไม หมอครับผมคงจะไม่รอดอีกต่อไปแล้วใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลอย่างสุดความสามารถเลยผัวขาอย่าเป็นเลยเลยนะคะ เสียงเมียแม่งแหลมชิบหายเลยแย่แล้วนี่อะไรเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ไปซื้อสิ่งก่อสร้างที่มันมีให้ซื้อครับแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันเล่นยังไงกันแน่แต่ที่กูรู้อย่างหนึ่งเลยนะครับชุดแม่งใส่ได้แล้วแม่งโคตรเท่เลยเฮียดูดิโคตรฟิวซึ่งพอผมเล่นไปสักพักเนี่ยผมก็รับรู้ว่าวิธีการที่จะเสกทหารเราออกมาได้คือเราต้องสร้างแคมป์ไฟให้มันก่อนนี่ไงทหารกูออกมาแล้วโอ้โหทหารสามนายโคตรเท่เลยตามไปดูดีกว่านี่นะครับทหารของเราตอนนี้ได้ต่อสู้กับกองโจรกองปราบกองเฮียอะไรก็ตามนะฮะแต่ตอนนี้ทหารเราชนะสังเกตได้จากพื้นที่ของเราเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะครับหลังจากนั้นทหารของเราก็ได้มาลุมระยำไอ้พวกขี้ไม่ล้างตูดนะครับไอ้พวกโจรห้าร้อยนะครับต้องโดนทหารเราจัดการสู้ไปสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะได้เห็น player ของอีกฝั่งนะครับซึ่งเราสามารถโจมตีเขาได้แต่เราไม่สามารถโจมตี bot ที่มันสู้กันอยู่ได้นะครับสามารถโจมตีได้แค่ผู้คนนี่กูกระทืบแม่งเลยดูดูมึงกลับมาดิเอ้ยโคตรแข็งแกร่งหลังจากนั้นผมก็กลับมาอัปเกรดทหารที่บ้านนะครับซึ่งตอนนี้ทหารของเราเนี่ยแข็งแกร่งสุดยอดเลยนะครับสมกับเป็นสปาร์ตันเลยทีเดียวแต่ผมก็อดใจไม่ได้นะครับที่จะสงสัยว่าทำไมกูส่งไอ้ตัวใหญ่นี้ออกไปไม่ได้วะพวกคุณคิดดูครับถ้าเกิดว่าส่งไอ้เหี้ยนี้ออกไปนะครับพวกมันจะตายกันระนาวขนาดไหนแล้วผมก็ได้มาเห็นไอ้สองตัวนี้ที่มันยืนอยู่หน้าประตูครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทหารเราหรือว่ามันจะเป็นชุดเกราะให้เราใส่ทุกคนคิดว่าไงครับกับการซื้อสองตัวนี้ถ้าคุณอยากให้ผมซื้อแล้วก็ไปที่ใต้คอมเมนต์ครับพิมพ์คำว่าซื้อดำหรือซื้อขาวถ้าเกิดว่าซื้อดำผมจะซื้อตัวดำนะครับถ้าเกิดว่าซื้อขาวผมจะซื้อตัวสีขาวลงไปพิมพ์กันใต้คอมเมนต์ก่อนนะครับและตัวที่ผมจะลงมือซื้อนั้นก็คือนักรบชุดดำมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ยโคตรเท่ โอ้ทุกคนดูดีดีนักรบชุดดำครับโคตรเท่ เชี่ยเฮ้ยทำไมมันเท่อย่างนี้วะ ดูนะครับมีดาบของมันด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาดาบให้ดูนะอุ้ย หูดาบแม่งเท่จริง ดาบแม่งเท่จริงโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนเชี่ยดูรายละเอียดดาบมันดิโอ้โหดาบแม่งโคตรอบลเฮิบอบลเฮใหญ่เหลือเกินตอนนี้คือกูไล่เอาดาบที่ได้มาเนี่ยไปไล่ฆ่าคนในเซิร์ฟแล้วนะครับแม่งวิ่งหนีก็เต็มไปหมดเลยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่นี่มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดกูจะหมดแล้วเลือดกูจะหมดแล้ว โอ้ยเกือบตายโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปของผมนะครับถ้าเกิดว่าชอบแล้วก็กรุณาขอร้องนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย